สำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้ซื้อแพ็กเกจสำรวจหน้างานเพื่อปรับปรุงหลังคาครบวงจรจาก SCG HOME เพื่อปรับปรุงหลังคาไม่ให้ร้อนอบอ้าวแล้วก็ประหยัดค่าไฟ แล้วก็ถือโอกาสตรวจสุขภาพหลังคาอายุ 16 ปีไปด้วยในตัว แล้วก็มาดูกันว่าบริการของเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วผมจะปรับปรุงหลังคาไม่ให้ร้อนอบอ้าวได้ยังไงบ้างนะครับผม ช่วงนี้ทั้งผมแล้วก็ภรรยาต้องทำงานที่บ้าน แล้วก็ลูกก็เรียนออนไลน์ที่บ้านด้วย ประกอบกับอากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับทำให้ต้องเปิดแอร์กลางวันนานขึ้นทำให้ค่าไฟแต่ละเดือนขึ้นมาจากปกติ 2 เท่าเลยนะครับ เป็น 5,000 กว่าบาทต่อเดือน ซึ่งผมก็กำลังมองหาวิธีที่จะช่วยไม่ให้บ้านร้อนอบอ้าว แล้วก็ประหยัดค่าไฟไปด้วยในตัว จากที่ผมไปหาข้อมูลมาก็ได้ทราบมาว่าทาง SCG HOME เขาก็มีบริการให้คำปรึกษาการทำบ้านผ่านทางช่องทางออนไลน์ ก็เลยตั้งใจว่าจะปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของ SCG HOME ว่าถ้าเกิดว่าจะปรับปรุงไม่ให้บ้านร้อนอบอ้าว แล้วก็ประหยัดค่าไฟเนี่ยจะทำยังไงดี
หลังจากทำการสำรวจเสร็จสิ้นนะครับ ทางทีมช่างจะส่งรายงานสำรวจให้อีกครั้งนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมจะสั่งซื้อบริการตรงเนี้ยครับผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมจะจัดการจองและส่งลิงก์ชำระเงินให้นะครับ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญจาก SCG HOME เขาก็ได้แนะนำระบบระบายอากาศ Active Airflow System แล้วก็ระบบหลังคา SCG Solar Roof แต่ยังไงก็ตามทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็แนะนำว่าเราต้องไปสำรวจหน้างานเพื่อที่จะไปดูปัญหาที่สถานที่จริงเลย ผมก็เลยมาคิดดูว่าด้วยสภาพหลังคาที่ใช้มา 16 ปีแล้วมันก็ดูเก่าดูโทรมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าปรับปรุงไปด้วยกันเลยก็น่าจะดี แต่ว่าค่าสำรวจหน้างานที่ปกติบริการละ 2,000 บาทเนี่ย ถ้าสำรวจ 3 บริการเลยก็ 6,000 บาทเลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของ SCG HOME ก็ได้แนะนำโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ปี 2564 นี้ เป็นแพ็กเกจค่าสำรวจหน้างานเพื่อปรับปรุงหลังคาครบวงจร ราคาพิเศษ 3,000 บาท ซึ่งปกติ 6,000 บาท ในแพ็กเกจประกอบด้วยค่าสำรวจ 3 บริการ บริการสำรวจก่อนติดตั้งระบบระบายอากาศ Active Airflow System บริการสำรวจก่อนติดตั้งระบบหลังคาโซล่า SCG บริการสำรวจก่อนปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาบ้าน แล้วเมื่อชำระค่าบริการเต็มจำนวนบริการใดบริการหนึ่งภายใน 3 บริการนี้ ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 ก็จะได้รับค่าสำรวจคืน 3,000 บาททันที ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าทำให้บ้านหายร้อนอบอ้าว อยู่สบายประหยัดค่าไฟได้จริงก็น่าลองนะครับ ผมก็เลยตกลงซื้อแพ็กเกจให้มาสำรวจที่บ้าน แล้วก็นัดหมายวันเข้าสำรวจกับเจ้าหน้าที่ของ SCG HOME ให้เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็จะมารีวิวการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ SCG HOME ให้ดูกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จากหน่วยงานทีม SCG Roofing นะครับ ก็วันนี้จะมาสำรวจงานหลังคานะครับ3 Solution นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตมาตรการความปลอดภัยโควิดนะครับ ขอวัดอุณหภูมินะครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเชิญด้านในนะครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ โอเค วันนี้ที่มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนสำรวจยังไงบ้างครับผม
ครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีสำรวจ 3 ระบบนะครับ หลังคาข้างบนนะครับ ผมต้องใช้ขออนุญาตเนี่ยครับ ใช้โดรนนะครับ บินดูภาพรวมแล้วก็จุดที่รั่วนะครับโถงหลังคาหรือว่าด้านล่างก็จะขึ้นช่อง
ครับ
service นะครับเพื่อสำรวจเรื่องระยะแปรและจุดรั่วนะครับ
วันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับผม
ครับก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่า
ครับ ครับผมยินดีครับ
นะครับ ครับ
ครับเราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ตัวรีโมทเป็นตัวควบคุมแล้วก็คุณลูกค้าสามารถดูจอแท็บเล็ตนะครับ
เท่าที่ผมดูเนี่ยขั้นตอนการสำรวจก็จะมีขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการใช้โดรนเนี่ยบินขึ้นไปสำรวจบนหลังคาเพื่อที่จะไปดูว่าตรงหลังคาตรงจุดไหนเนี่ยมันมีรอยรั่วหรือว่ามีความเสียหายตรงไหนหรือเปล่านะครับผมซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปถ่ายรูปหลังคาตรงจุดต่างๆเลยนะครับผมทั้งรางน้ำสันหลังคาแผ่นกระเบื้องแล้วก็ภาพมุมสูงรอบๆนะครับผมซึ่งก็จะมาชี้จุดแล้วก็จะส่งไปที่ห้องแลบของเขาในการที่ประเมินการซ่อมแซมอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็จะดูภาพรวมบนหลังคานะครับดูสภาพแวดล้อมว่าในการทำงานตั้งจุดนั่งร้านตรงไหนเพื่อให้ช่างขึ้นไปทำงานนะครับแล้วก็ดูเขตบริเวณบ้านด้วยว่ามีกระทบกับบ้านข้างเคียงหรือเปล่าเอาข้อมูลเนี่ยครับไปประมาณการเพื่อทำไปเสนอราคาขั้นตอนต่อไปก็เข้าสำรวจโถงใต้หลังคานะครับ
แล้วขั้นตอนที่ 2 ก็คือการปีนขึ้นช่อง service ซึ่งจุดประสงค์หลักก็คือไปดูว่าสภาพหลังคาภายในเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีน้ำรั่วหรือเปล่า
ตรงนี้จะเป็นรอยน้ำ
โอ้
นะครับ น้ำเยอะด้วย ที่มันไม่ลงอะครับ เกิดจากมันเคลือบด้วยตัวแผ่นความร้อนครับ มันจะเงาเงาถ้าสังเกตจะดูเงาเงานี้ก็รั่วนะครับ ทางด้านนี้นะครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็อาศัยช่วงเวลานี้ในการสำรวจจุดติดตั้งตัวระบบระบายอากาศแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ในการวางแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาบ้านด้วยนะครับผม และขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นการเช็คระบบไฟฟ้าของบ้านโดยทางเจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจสอบที่มิเตอร์ดูว่าเป็นไฟกี่เฟสแล้วก็เป็นกี่แอมป์แล้วก็มาสำรวจที่ตู้ไฟหลักของบ้านเพื่อที่จะมาดูว่าเราจะติดตั้งอินเวอร์เตอร์ที่ตรงจุดไหนนะครับผม ขั้นตอนที่ 4 ก็จะเป็นการตรวจสอบคำนวณแปลนบ้านนะครับก็จะมีการวาดแปลนบ้านแล้วก็วัดขนาดของห้องนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปคำนวณว่าเราควรจะต้องใช้ระบบขนาดไหนนะครับผม
ตอนที่สำรวจ Active Airflow นะครับก็จะสเก็ตแปลนนะครับว่าภายในบ้านปริมาตรกี่ตารางเมตรเพื่อส่งให้ทางห้องแบบดีไซน์อีกทีครับว่าต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้างครับ
ข้อ 5 ก็คือทางเจ้าหน้าที่ก็จะกำหนดตำแหน่งของอุปกรณ์ร่วมกับทางเจ้าของบ้านนะครับ
ตัวกิวหรือช่องที่ให้ลมพัดเข้ามานะครับอนุญาตให้เจาะตรงนี้นะครับ1 เมตรนะครับครับถ้าติดต่ำไปเผื่อเราเอาของมาบังไว้ลมก็ไม่เข้าอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถ้าให้ดีถ้าไม่มีอะไรโล่งอ่ะยิ่งต่ำยิ่งดีครับลมเย็นมันอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 6 ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาขอดูบิลค่าไฟย้อนหลังนะครับแล้วก็มาสอบถามสัดส่วนการใช้ไฟกลางวันกลางคืนนะครับผมซึ่งเขาก็จะเอาไปคำนวณดูว่าบ้านของเราเนี่ยเหมาะกับแพ็กเกจขนาดไหนของพวก solar roof แล้วหลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยเราก็จะประหยัดไฟได้เท่าไหร่เป็นไงครับตะกี้ไปสำรวจมาแล้ว
ครับก็ขอสรุป Active Airflow นะครับ
ครับผม
ก็ผมแนะนำคุณลูกค้านะครับเป็นรุ่นพรีเมียมเลยนะครับ
ตัวพรีเมียมเนี่ยครับ เปิดมือถือปุ๊บ เราจะเห็นค่าความร้อนที่บ้านเราขึ้นเลยสามารถดูผ่านแอปได้
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นกิวนะครับที่คุยกันแล้วตัวพัดลมดูดอากาศเราจะติดตรงกลางบ้านนะครับถ้ามองลงไป
ครับ
ตัวนี้จะเป็น ตัวดูดอากาศออกภายนอกจำนวนตัวดูดอากาศตัวบนเนี่ยครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าใช้กี่ตัว ถ้าติดแล้วจะเป็นรูปแบบแบบนี้
ครับ
ส่วนของ Solar Roof นะครับคุณลูกค้าได้บิลแล้วนะครับก็จะไปคำนวณทางห้องแบบคำนวณว่าจะติดตั้งโซล่าเนี่ย กี่แผงนะครับ
กี่แผง
และดูที่มิเตอร์ของคุณลูกค้าครับจะเป็นไฟ1เฟส30 แอมป์ที่ผมดูเบื้องต้นก็จะอยู่ที่ตัว smart นะครับ
แล้วตอนนี้เท่าที่ขึ้นไปดูเนี่ยมีรั่วมีอะไรมั่งไหมครับ
ที่รั่วจะรั่วเรียกรั่วตามส่วนลาดเอียงนะครับของกระเบื้องที่มาชนกัน
ครับ
จะมีครอบอยู่ตรงกลางครับที่ดูแล้วมันจะเป็นรั่วตามจุดของผืนหลังคา ก็คง repair เฉพาะเขาเรียกครอบสันทั้งหมดนะครับ
คือครอบทำไมครับ
สรุปว่างาน Active Airflow งานโซล่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีรายงานมาให้
รายงานมาก่อน
ครับ
ภายใน 14 วันแล้วประมาณ 6-7 วันเนี่ยก็จะมีของที่ซ่อมหลังคา
ครับ
Roof Repair
ครับผมใช่ครับ
มาก่อนครับ
โอเคก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากผมก็ได้ความรู้อีกเยอะเลยนะครับผม
ครับขอบคุณลูกค้า
ครับผม
ครับที่ไว้ใจนะครับและจะใช้บริการของ SCG
เท่าที่ผมดูเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็มาตรงเวลาที่นัดหมายแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับเพราะว่าเขาทั้งอธิบายแล้วก็ตอบคำถามผมได้ทุกคำถามเลยประกอบกับตอนสำรวจเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานด้วยแล้วก็มีมาตรการป้องกันโรคตลอดเวลาตอนที่เขามาสำรวจเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจแพ็กเกจค่าสำรวจปรับปรุงหลังคาครบวงจร 3 บริการสุดคุ้มนะครับผมก็จะใส่ลิงก์นี้เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนอกจากนี้ก็ยังสามารถติดต่อผ่านทางช่องทาง LINE @SCG Home แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 025862222 หรือว่าไปติดต่อที่หน้าร้าน SCG Home ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับส่วนตัวคิดว่าปัญหาบ้านร้อนอบอ้าวเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ได้ค่อนข้างยากเลยนะครับแต่พอได้มีโอกาสปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของ SCG Home เขาก็ให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็ได้แนะนำระบบระบายอากาศ Active Airflow System แล้วก็ระบบหลังคาโซล่า SCG ทำให้บ้านไม่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ประหยัดค่าไฟมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องบ้านก็อย่าลืมนึกถึง SCG Home นะครับผม แล้วตอนนี้ก็ทาง SCG Home เนี่ยเขากำลังจัด SCG Home Fair อยู่ซึ่งก็มีโปรโมชั่นคุ้มมากสำหรับคนที่กำลังมองหาการปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่มากขึ้นอยู่นะครับสำหรับโปรโมชั่นที่น่าสนใจอาทิแพ็กเกจสำรวจเพื่อปรับปรุงบ้านราคาพิเศษและได้รับค่าสำรวจคืนเมื่อใช้บริการภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็รับบัตรกำนัลเทสโก้โลตัสสูงสุด 10,000 บาท เมื่อชำระค่าสินค้าพร้อมบริการติดตั้งที่ร่วมรายการบน SCG Home ออนไลน์รับเพิ่มคะแนนคูณ 5 เมื่อชำระค่าสินค้าและบริการที่ร่วมรายการโดยใช้ SCG Home Cash Card รับสิทธิ์ผ่อน 0% นานสูงสุด 3 เดือนสำหรับธนาคารที่ร่วมรายการและรับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง 24,000 บาทเมื่อชำระค่าสินค้าพร้อมบริการติดตั้งที่ร่วมรายการบน SCG Home ออนไลน์ และตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด ซึ่งผมเองก็ได้ซื้อแพ็กเกจค่าสำรวจและก็ปรับปรุงหลังคาครบวงจร ราคาพิเศษ 3,000 บาทจากปกติ 6,000 บาท ซึ่งก็เป็นโอกาสที่คุ้มอยู่สำหรับการแก้ไขปัญหาบ้านร้อนอบอ้าว แล้วก็ถือโอกาสตรวจสุขภาพหลังคาไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่าหลังคาบ้านผมก็ถือว่าเก่าแล้วนะครับผม 16 ปีแล้วสำหรับหลังคาที่บ้านผมเดี๋ยวหลังจากที่ได้รับรายงานมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาดูนะครับว่าสามารถที่จะทำบริการไหนได้บ้าง แล้วเดี๋ยวก็อาจจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy's Tips นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ